นี่ไหม อุ้ยอันนี้หมึกอะไรอ่ะ
หมึกหอมครับผม
หมึกอะไรนะคะ
หมึกหอมครับ
หมึกหอม
อีกตัวครับผม
ตัวมันใหญ่เนาะ
จิกกะลี่ กำคอยหน่อย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไปแล้วไปแล้ว อุ้ย สวัสดีครับ พบกับพงษาใน PONGSA Channel เลยนะครับผม วันนี้พงษาก็จะพาไปตกหมึกหน้าชายหาดครับ ประมาณเลียบชายหาดซอยสิบสามครับผม แถวแถวรอยัลการ์เด้นครับผม เสาไฟสุดท้ายเลยครับ ไปดูกันครับ ถึงแล้วครับ เรามาจอดซอยสิบสามกัน อ่า เดี๋ยวไปหาสไปซ์กันครับ ไม่รู้ว่าสไปซ์อยู่ตรงไหน ปลาอะไร
ไม่รู้
ปลากระบอกเปล่า
ก็บอกมันกินลูกปลาเลย
ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาหน้าหาดครับ ตรงหน้ารอยัลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูหมึกกัน หน้าชายหาดเดี๋ยวเรามานั่งตกหมึกกันยาวๆครับผม มากับสไปซ์ครับผม โปรชายหาดนะครับ <laughs> เมื่อวานเขาบอกว่าไม้แรกได้ตัวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ยาวๆ
นี่ผู้จัดการเหมือนกัน เขาอยู่ทั้งวันแล้วบอกไม่ได้ บ้าน ไอ้ซอยสิบแปดที่น้องวินเขาไปตกหน้าหน้าไฟ ที่ที่เขาไปกับไอ้ตก
นี่ซอยสิบหก
เออนั่นแหละ
ขอไปซอยสิบหกกัน โดนแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาเลยครับ หมึกขอมาแล้วครับ
เฮ้ยไซส์สวย ไซส์สวยเลย
ไซส์สวยครับผม เป็นโยของจิกกรี่อีกีแมนครับ ตัวใหม่ครับผม ไซส์สวยครับ โอจิกกรี่ตัวใหม่ครับผม ตัวนี้เลยอีกีแมนนะ
ใช่อีจีแมน
อี ตัวใหม่ครับ ไซส์สวยครับหมึกตัวแรก หน้าชายหาดครับผม
อ๋อผมต่อให้ก่อน
เอ้ย
แต่ถ่ายไว้ไม่เยอะ
หมึกเล็กครับผม ได้จะหนวดมาเราเจ๊กแรงไปหน่อยครับ ขาดได้จะหนวดมา <laughs> โอ้ยเหมือนฝนจะตกครับ เหมือนฟ้าแลบๆแป๊บๆแป๊บๆ อันนี้เมื่อวานครับเขาบอกว่าเมื่อวานเลย
ธรรมดาเมื่อวานนะโหขิงขิงขิง
เอาของเมื่อวานมาขิงวันนี้ครับวันนี้นะครับ
กลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวเราไปเข้าหมายมืดกันครับนาเกลือซอยสิบแปดตรงนี้ เราตกไม่ถนัดครับผม ไม่ค่อยมีตัวด้วยครับผม ย้ายครับ เข้าหมายมืดเหมือนเดิมครับผม ก็หน้าหาดไม่มีตัวครับ ตีกันอยู่พักหนึ่งก็ไม่มีตัวเดี๋ยวเราเข้ามา หมายมืดเหมือนเดิมครับซอยนาเกลือสิบแปดครับผมหลังเซ็นทารา
มีใจก็ตามมา
ตามมาครับผมตามมาก็ระวังหมาด้วยนะครับผม
แต่อย่าลืมนะมี โดนกัดมาแล้ว
<laughs> ชอบงับน่อง ใสเลยครับผม หน้ามีตัวหน้าโดนครับ
น้ำอย่างไรเลยครับผม
น้ำใสอะแต่ว่าหมึกจะมีไหม
น้ำใสเท่ากับ
โขดเดิมครับผมหลัง เซ็นทารานี่ครับผม ไปดูกันครับ ที่สีเขียว ก็ อีกีแมนตัวใหม่นะครับผม
เขาไม่จ่ายครับแต่ผม
<laughs>
เข้าเข้าได้ครับเข้าได้
มาเลยครับผม ฟ้าก็แลบแป๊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 บครับผมไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย
จังหวะเมื่อกี้ลื่นหินครับผม หินมันเป็นหินที่แห้งๆครับผม แต่มันมีตะไคร่น้ำ รองเท้าผมไปเหยียบเอาน้ำ แล้วก็มาเหยียบหินอีกทีนึงเลยลื่นครับผม โชคดีหินก้อนนี้ไม่มีเปลือกหอยครับ เป็นหินสะอาดครับ ก็ไม่ได้รับบาดแผลไม่รับบาดเจ็บครับผม โชคดีไปครับ ระวังกันด้วยนะครับ
อุ้ย โหดีนะโชคดีนะเนี่ยตรงนี้
ใช่
โชคดีมากเลยอ่ะ โหจะ ถ้าไม่ใช่เมื่อกี้นี้เรียบร้อย
มาอีกตัวแล้วครับผม
โหนี่ไซส์สวยเลย
shekary ครับผม อีกี่แมน
ยอด
เกือบซวยแล้วกูเมื่อกี้
ตัดใช่ไหมตัดออก
ตัด <laughs> หมึกจับจะหลุด คอกอมาหมึกจับหลุดเฉยเลยเมื่อกี้
ตัวเล็ก
ใช่ไหม ได้แต่ขี้มาครับผม <laughs> มันตามมาจับใกล้ๆเมื่อกี้ มันหมึกตามใช่หรือเปล่าครับไม่รู้ไม่แน่ใจ มันตึ๊บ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 มาเรื่อยๆเมื่อกี้ หมึกหรือหิน หมึกครับหมึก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 ตามครับ หมึกตามหมึกตามแต่ตัวไม่โต หมึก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  มีหมึกตามหมึกตาม ปิดไฟก่อนครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับ นี่ไง ตามมาเมื่อกี้ครับได้อีกตัวนึงไป ตามมาแยบจิ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ครับเอาจนได้ครับผม อือหือ เต็มแขน ปล่อยดีๆไม่ปล่อยเป็นไงล่ะ โดนครับโดนโดนโดนครับโดนโดนครับ อือหือ ไอ้สวยด้วย ไอ้สวยด้วยไป โดนครับโดน รู้ว่าเห็นเห็นไหมครับในกล้องไม่รู้ว่าเห็นไหมครับ จับเต็มไหม มาอีกแล้วครับไซส์สวยเลยครับผม ใช่นี่ก็เป็น จิกเกอรี่ครับตัวไม่มีเสื้อนะครับผม เป็นตัว สาม ดี วุบแวบวุบแวบครับผมอือหือไซส์สวยเลยครับผม โดนอีกแล้ว มีตัวหรือไป ตัวนี้ตัวหมานพี่เลยเนี่ย ตัวที่ ปล่อยไว้เฉยๆแล้วไอ้หมึกกระดองวิ่งมาจับอ่ะ โดนโดนอีกแล้วครับ หมึกเล็กครับหมึกเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปนี่ก่อน ไปเปลี่ยน
ซาบะครับผมตัวนี้เป็นลายซาบะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนจนได้ <laughs> ซาบะแล้วครับผม สองจุดศูนย์ shekary ตัวนี้
วันวันนี้วันนี้อ่อนให้วันนี้นอนพัก
ทีเด็ดอยู่นะไหน
วันนี้อ่อนให้วันนี้นั่งนั่งพักแล้วนอน
<laughs> ตามครับหมึกตาม หมึกตามมาถึงฝั่งครับผม โดนครับโดน มาตามมากันเป็นฝูงครับตามมันเป็นฝูงเลยครับ โดนอีกแล้วครับผม กกมากกมามันยิงหนวดปึ๊ก โอ้โหซาบะเจ็บเก็บหมดหมดฝูงจริงๆนะซาบะเนี่ย ตามหมึกตามครับหมึกตามครับ โดนอีกแล้ว <laughs> ไอ้ลายซาบะแล้วครับผม หมดฝูงนั่นตัวเล็กนี่ ใส่ตึงครับตึงตึงตึง อุ้ยอู้หลุด ยิงหนวดปักเลยไป ดึง
ยิงหมดมันพุ่งมาทั้งตัว
ไอ้เบรกตึงๆเมื่อกี้ วิ่งเลยอ่ะ โอ้ติดอะไรเนี่ย คือส่วนไหนอ่ะ เอ้ยอุ้ยดูดึงสายวิ่งเลยว่ะ เฮ้ยโดนโดน <coughs> ตัวเล็กตัวเล็กอันนี้ตัวเล็ก อันนี้หมึกเล็กว่ะ โอ้โห ตัวเท่านี้
ตัวนี้หรือเปล่า
อืม อย่าบอกนะว่าตัวเนี้ยที่ดึงโยวิ่งปื๊ดนะ <laughs> ตัวน้อยเดียวเอง โดนครับตัวไซส์ ตึงมืออยู่ครับตัวนี้โดนครับโดน โดนอีกแล้วครับ เอ๊ ซาบะนี่มันสุดยอดจริงว่ะ ไป
เฮ้ย นี่แหละมั้งตัวนี้ละมั้ง
ซาบะอีกแล้วครับผม ไซส์สวยไซส์สวยเก็บได้ ไม่ยอมหลุด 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 ไม่ปล่อยวะไม่ปล่อย ปล่อยเถอะ ซาบะ สองจุดศูนย์ครับผม แล้วครับผมโดนอีกตัวแล้วครับ ใช่ ไซส์ไม่โต โดนอีกตัวโดนอีกตัวแต่ไซส์ไม่โตมาก ไป
แหม พันโก่งเมื่อกี้ตอนนั้น
เร็วๆเนี่ย มาตกด้วยกันเนี่ย รีบๆต่อสายหน้า มาอีกแล้วครับ โดน โดน โดนครับโดน โดนครับโดน มาอีกตัวแล้วครับ เป็น shekary ครับ อี กิแมนสีเขียวอีกแล้ว จับเหรอ
ตัวเล็ก
ใช่เป็นปลา มอเตอร์ไซค์
เอาไม่ได้ record ไว้เหรอ
เออ เอา
หายแล้ว
กำคอยหน่อย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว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 เอาเข้ามาก่อน กำข้ออึ๊บ
อุ้ย
อุ้ย
อย่างใหญ่อะ
ไม่ได้กด record ไว้เอ้ยอย่าพุ่งนะ เข้าหน้า
เฮ้ยมันกัด
เอาวางเลย
โอ้ย
อือ
ไซโล
เรียบร้อยครับผม มันอิ่มแล้วมันอิ่มแล้วก็พูดทิ้งครับผม
ก่อนกลับบ้านนะ ผมก็แหมตั้งยกถ่ายอย่างดีเลยโอ้โห
อ่า
ป๊าดคือได้ไงพี่
ครับ <laughs>
อุ้ยได้เมื่อกี้นี่เหรอ
ครับผม
อือหือ
กระดอง
อุ้ยปล่อยไอ้นี่เลยนะ
แล้วมันปุดปุด
พี่ทำไมมันตัวใหญ่จัง
มันหมึกกระดองครับผม
กิโลนี่ไง
มันกระดอง เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เหรอ
ครับผมเอาขึ้นมาเมื่อกี้เอง
มันกอดแบบเลย
เธอมีแบบไหม
สาวถือให้หน่อย
อุ้ยนันเด
นี่เห็นไหม
อุ้ยอันนี้หมึกอะไรอ่ะ
หมึกหอมครับผม
หมึกอะไรนะคะ
หมึกหอมครับ
หมึกหอม
อีกตัวนะครับผม
ตัวมันใหญ่เนาะ
จิกกะลี่
มันรักพี่แล้วหนึ่ง
โอ้โหเต็มหน้า
โอ้โหเต็มหน้าจอ หนึ่งสองสามได้เลยนะ เดี๋ยวก็ตอบอีกทีแป๊บ
ครับ
อะไร
ครับผม
ใช่
ฮะ ได้ตัวแล้วเหรอ ได้ครับ ได้ครับ
นัดเอา แล้วอีนี่ซื้อให้หน่อย เอาไม่ต้องเอา
เช้านี้ครับผมผลงาน ก็พอได้ ผัดกะเพราครับผม ฝนมาแล้วครับก็ อี พี นี้พงศาก็ ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวพามาใหม่ครับผม ฝนตกแล้วครับผม
ขอขอบคุณ shekary ครับที่ส่งเหยื่อมาให้ผมหากับข้าวเข้าบ้านครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมและผู้ติดตามครับผมที่สนับสนุนผมมาตลอดครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม